สวัสดีครับ ช่างจากร้านภะกาดะเทรดดิ้งนะครับวันนี้เรานะครับก็เห็นมีลูกค้าท่านหลายท่านถามมานะครับวิธีการตั้งหัวปักรถดำนาอิเซกินะครับว่าเราจะทำการตั้งยังไงนะครับก็ขั้นตอนแรกนะครับเอาคันโยกนะครับที่ปรับกามากน้อยนะครับเอาขึ้นไปจนมากสุดนะครับเผื่อไปขึ้นข้างบนสุดเลยนะครับ แล้วก็มาดูข้อแตกต่างครับระหว่างหัวปักแต่ละอันนะครับนี่ครับถ้าอย่างนี้ครับก็คือจะการใช้ได้นะครับก็จะมีเขาจะมีเส้นอยู่เนี่ยอยู่ตรงนี้นะห่างกันประมาณห่างจากข้างบนนะครับประมาณสามมิลถึงครึ่งเซนนะครับนะครับ ครับและอันนี้คือที่ยังไม่ได้นี่ครับอันนี้ที่ยังไม่ทำการตั้งนะครับเห็นไหมแล้วก็จะมีช่องห่างเยอะครับแต่เดี๋ยวด้านนี้ครับเห็นไหมครับอันนี้ก็จะเกินเกินไปครับเห็นไหมนี่อันนี้ก็จะเกินเกินไปก็อาจจะทำให้ซ่อมไปจิกแผงได้นะครับอ่ะวิธีการตั้งนะครับ นะครับ เราก็ทำการนะครับคลายน็อตเบอร์สิบสองครับตรงนี้นะครับสองตัวนะครับ คลายน็อตเบอร์สิบสองตรงนี้สองตัวนะครับแล้วก็ทำการ ขันน็อตเบอร์สิบนะครับเพื่อการตั้งนะครับถ้าเราขันตรงนี้นะครับเบอร์สิบนะครับ นะครับ นะครับถ้าเราขันขึ้นนะครับถ้าเราขันเข้านะครับขายต้องขันตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วพอเราขันเข้านะครับสมมติเราขันเข้าปุ๊บถ้าเราขันปุ๊บ หัวหัวซ่อมเนี่ยครับก็จะทิ่มลงนะครับส่วนถ้าเราคลายออกครับพอเราคลายออกอย่างนี้นะครับเราก็เคาะเคาะให้มันขึ้นมาอย่างนี้นะครับเนี่ยมันจะขึ้นนะครับครับอย่างนี้เราก็เนี่ยครับจะขึ้นมาครับแล้วก็ตั้งเข้าไปใหม่เพื่อให้ระยะของเราได้นะครับ อย่างนี้ครับนะครับประมาณนี้นะครับพอพอเราตั้งระยะได้แล้วเราก็ขันน็อตเบอร์สิบสองสองตัวนี้นะครับเข้าไปให้แน่นๆนะครับ นะครับ หลักๆก็ยังมีแค่นี้ถ้าวิธีการตั้งเพื่ออะไรนะครับเพื่อให้การกินก้านะครับสม่ำเสมอนะครับแล้วก็ ถ้าไม่ตั้งนะครับเอ่อมันมันมันไปเวลาเราก้ามากนะครับอาจจะทำให้ซ่อมเนี่ยปักแผงได้นะทำให้เกิดข้อเสียหายแล้วซ่อมนะครับหรือว่าอาจจะทำให้โรตารี่ของท่านเสียหายนะครับก็ มีลูกค้าหลายท่านถามมานะครับเราก็ทำการลงวิดีโอแนะนำให้เป็นเบื้องต้นนะครับแต่ถ้าท่านใดนะครับไม่สนไม่ไม่เข้าใจหรือว่ามีข้อข้องใจเกี่ยวกับรถดำนานะครับก็ติดต่อสอบถามจากร้านภะกาดะเทรดดิ้งได้นะครับสวัสดีครับ